ที่สดใสหัวใจที่เบ่งบานพอชเมืองนครศรีธรรมราช นะคะวันนี้ก็จะมีการประชุม ประจำเดือนของสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะ เรื่องแรกที่จะแจ้งให้ที่ประชุมทราบก็คือในเรื่องของ การแต่งตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะเป็นสิ่งที่เราจะต้องประสานงานในการปฏิบัตินะคะ นายวิรัตเพชรรัตน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลวังจากนะคะได้รับการแต่งตั้งเมื่อวันที่เก้าเป็นวันที่เจ็ดพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ดนะคะแล้วก็มีการมอบหนังสือแสดงหลักฐานการเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านซึ่งเราก็จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในการประสานงานการปฏิบัตินะคะวัดนะคะในข้อสั่งการที่สำคัญก็คือในเรื่องสถานการณ์ภัยพิบัติน้ำท่วมนะคะโดยการที่ให้ผู้ใหญ่กำนันนำถุงพระราชทานนะคะไปให้ผู้ประสบภัยอย่างทั่วถึง อันนี้เราเพื่อทราบนะคะ โดยเฉพาะในการ ตกลงตัวชี้วัด และค่าเป้าหมายการประเมินผลการปฏิบัติราชการนะคะ ค่าเป้าหมายในการปฏิบัติผลราชการในวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้า หกแปดนะคะ ตัวชี้วัดนะคะในเรื่องของระดับความสำเร็จของการประชาสัมพันธ์กิจกรรมงานพัฒนาชุมชนเพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์งานพัฒนาชุมชนนะคะ ระดับที่ห้าก็คือคลิปเอ้ยไม่น้อยกว่ายี่สิบสี่คลิปและข่าวไม่น้อยกว่าสามสิบข่าวต่อพัฒนากรหนึ่งคนระดับที่หนึ่งไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบระดับที่สองไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบห้า ระดับที่สามไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบระดับที่สี่ไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบห้าระดับที่ห้าไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบนะคะ ผ่านแล้วอันนี้ตัวนี้เราผ่านแล้วเราได้ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดระดับความสำเร็จของการขับเคลื่อนบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองระดับอำเภอจังหวัด ในการน้อมนำในพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราช อันนี้
พี่ก็ขอความร่วมมือพวกเราทุกคนและก็หวังเป็นยิ่งว่า พวกเราทุกคนจะรวมพลังสร้างสรรค์สิ่งดีๆกับพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ขอบคุณค่ะ